อันเก้าค่ะเก้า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 
คุณครับเอ่อเอ่อรุ่นเก้าครับผม
เต๋าครับรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่
เอ็มโปครับรุ่นใหญ่กว่าเต๋าครับ
แม็กซี่รุ่นสิบแม็กซี่รุ่นสิบค่ะ
บวบรุ่นสิบค่ะ
มุยนะครับรุ่นสิบครับ
อาโทษนะครับรุ่นเก้าครับแชมป์รุ่นกะหรี่ครับ ก็พวกเราฮะก็เป็นแบบว่าพี่น้องบันเทิงที่มาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียอยู่ที่ซิดนีย์นะแต่อาจจะมีอยู่ที่เมืองอื่นด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ายังมีน้องน้องหญิงด้วยน้องหญิงนะที่ซึ่งรุ่นสิบสอง
ติดภารกิจติดภารกิจติดภารกิจตอนนี้อยู่
แล้วก็มีน้องแอมก็ยังมีเพื่อนๆน้องๆนะฮะของชาวบันเทิงนะครับที่ได้เสียเงินเสียทองมาอยู่ที่ประเทศนี้แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยได้สบายกันหมดแล้วก่อนที่จะจากกันนะครับก็ต้องอยากให้เพื่อนๆทุกคนตรงนี้นะครับได้ บอกมีโอกาสบอกอะไรถึงเพื่อนๆที่เมืองไทย
คุณไม่รู้หรอกว่าเมืองนอกมาทำให้เหงาเร็วกว่าที่คิดนะครับ
ถึงแม้ว่า entdept ก็ยังเป็น entdept อยู่วันยังค่ำค่ะ
ถ้าใครจะให้ตุ๊กกี้ฝากงานก็บอกได้นะคะ Workpoint ยังมีตำแหน่งว่างอยู่
เฮ้ยแต่ยังไงก็คิดถึงแบบคิดถึงเพื่อน entdept สิบทุกคนน่ะ
ยังรักบันเทิงเสมอเอออยู่ที่ไหนก็เป็นบันเทิง
ผมอยากไปยืน ตรงที่คุณยืนอยู่ตอนนี้จัง
ถึงตัวจะไกลแต่ใจบันเทิงนะครับ
พวกมึงจะยุบฝ่ายไปทำเหี้ยอะไรครับ
ไอ้บ้าถามคนนี้ถามคนนี้เรียกไป ดีใจที่ ที่ มี เพื่อนแบบ บันเทิงที่ยังอยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าอยู่ที่นี่นะอาจจะได้เจอกันน้อยไม่ค่อยเจอกันบ้างแต่วันนี้ที่เราได้มารวมกันรวมถึงวันนี้ที่พวก เราทุกคนได้รวมกันอยู่ที่ แห่งนั้นพวกเราก็ได้อยู่ด้วยกัน ตอนนี้พวกเราต้องบอกเลยว่าคิดถึงทุกคนสุดๆเลย
คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงคิดถึงคิดถึงมากเลยไปเยอะเลยคิดถึงมากเลย
ตีกะหรี่
ตีกะหรี่กะหรี่ตีกะหรี่
ตีกะหรี่กะหรี่ใช่ไหม
ตีกะหรี่ตีหรี่กัน
มาตีกะหรี่
กะหรี่นี่กะหรี่มากะหรี่มากะหรี่
กะหรี่เลียตูดเลียตูดกะหรี่
เลียตูดกะหรี่
เลียตูดกะหรี่อะไร
เลยไปตีกะหรี่ใช่ไหม
ตีกะหรี่ด้วยกันหรือเปล่า
ไอ้ปุ้ยนี่ก็ตีกะหรี่เหมือนกัน
มีมีกะหรี่มีกะหรี่ด้วย
ลาตีกะหรี่
ลากะหรี่ลาจาก
ตอนกะหรี่เอาออกนะไอ้กินชิมอ่ะชิมกะหรี่อ่ะเนี่ยคนเนี้ยคนออกเลย
I go by the name of C L twenty-one.
ก็นัดเม้งปุ้ยถ้าอยากมาตีกะหรี่อ่ะก็รีบมานะ
ถึงน้องปุ้ยนะครับว่าตอนนี้คนที่เขาเคยแอบชอบสมัยเรียนตอนนี้ได้มีลูกสองแล้วนะฮะฝากฝากถึงนะครับฝากถึงพี่ปีนะครับผมฝากถึงพี่หมงนะครับฝากถึงพี่เดี่ยวนะครับพี่โจ้นะครับแล้วก็มีพี่ต้องพี่ต้องนะครับกะหรี่ที่พวกคุณไปเที่ยวกันเนี่ยไร้คุณภาพที่ดีนะฮะ
เดี๋ยวครับต้องครับได้ข่าวว่าไปลอกการบ้านกันใช่ไหมครับนี่เรื่องที่ตีตีตรงตีกะหรี่เนี่ยพูดเล่นกันหมดเลยนะครับคือแบบ พูดเล่นกันหมดเลย เอออย่าไปซีเรียสเพราะว่าแบบพูดได้ขำๆ
เอาเอาว่าทุกเรื่องพูดเล่นหมดเลยสำหรับวันนี้
เบื้องหลังอีกไม่เป็นไร
สำหรับวันนี้รายการน้าตุ๋ยทีวี เข้าไปดูนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท น้าตุ๋ย n a t u i ดอท คอม ดอท เอ ยู คุณจะไปเจอพวกเราอยู่ในนั้น
เหลือเธอคนนี้
ทำทูชีวิตมีนัก บันเทิงที่นี่และแจ็ค เออเรือลำน้อยลำลอยสื่อ สามสี่บันเทิง
แล้วเรือน้อยก็ลอย แลลับ ที่บังคับผ่านทะเลป่าดิน เรือลำน้อยล่องลอยโบยบิน สู่ทะเลกว้างไกลต่อกัน อยากให้เธออยู่ใกล้ๆทุกวันเวลา อยากให้เธอเข้ามาเมื่อพบภัยพาน ฉันจะเอาอ้อมแขนกอดเธอไว้ชั่วการซบกับฉัน นานๆอยู่ด้วยกันบันเทิง ฉันจะแจวเรือน้อยและจะคอยจำจึก น้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว ฉันจะแจวเรือน้อยและจะคอยจำจึก น้ำนิ่งไหล ลึก นึกถึง บันเทิง
แจวสามสี่แจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจวแจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจวแจวเรือแบบชะเอิงเอิงแจวเรือแบบชะเอิงเอิงราตรีบันเทิงช่วยลุกขึ้นแจวแจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจวแจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจว
แจวเรือกันแบบเบี้ยวเบี้ยวแจวเรือกันแบบเบี้ยวเบี้ยวไปพากันเที่ยวช่วยลุกขึ้นแจว
แจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจวแจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจวแจวเรือกันแบบคุ้มคุ้มแจวเรือกันแบบคุ้มคุ้มใครคิดถึงซุ้มช่วยลุกขึ้นแจวแจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจวแจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจว
แจวเรือกันแบบเปรี้ยวๆแจวเรือกันแบบเปรี้ยวๆเฮ้ยเดี๋ยวไปแจวที่ฟิวเดี๋ยวไปแจวที่ฟิวนะไปแจวที่ฟิวช่วยลุกขึ้นแจว
แจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจวแจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจว
แจวเรือกันแบบแพ้วแพ้วแจวเรือกันแบบแพ้วแพ้วมาถึงฟิวแล้วช่วยลุกขึ้นแจว
แจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจวแจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจวแจวเรือกันแบบกุ๊กกุ๊กแจวเรือกันแบบกุ๊กกุ๊กรถตุ๊กตุ๊กสามสี่เอ้ารถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้ละละปิ๊บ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 เอ้าแจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจวแจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจว
แจวเรือกันแบบคุ้มคุ้มแจวเรือกันแบบคุ้มคุ้มกลับไปที่ซุ้มช่วยลุกขึ้นแจวแจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลเรื่องน้ำถึงคนแจว
แจวเรือกันแบบไม่ไม่แจวเรือกันแบบไม่ไม่ ก็อยากได้
โอเค
แจวเรือกันแบบเอิงเอิงแจวเรือกันแบบเอิงเอิงขอพี่บันเทิงช่วยลุกขึ้นแจว